สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนพามาชมเครื่องยนต์อเนกประสงค์ Honda รุ่น GX 430 รุ่นใหม่ล่าสุดกับเครื่องยนต์ Honda GX 390 ค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปชมเลยนะคะว่าทั้ง 2 รุ่นมีความแตกต่างกันยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ เครื่องยนต์ Honda GX 430 รุ่นใหม่ของเขานะคะ ขยายกระบอกสูบ 389 cc เป็น 425 cc กำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นจาก 11.8 แรงม้า เป็น 13.1 แรงม้านั่นเองค่ะ ปรับปรุงจากเดิมในเรื่องของ CC และแรงม้า แรงม้าที่เพิ่มขึ้นก็จะช่วยให้จบงานไวขึ้น ประหยัดน้ำมันดีกว่าเดิม แถมยังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีด้วยค่ะ เพราะขยายคลัตช์ใหม่ใหญ่ที่สุดในรุ่น GX Series นะคะ ส่วนขนาดเพลาเขาก็ยังมีขนาดที่เท่ากับตัวรุ่น GX 390 อยู่นะคะ ตอบโจทย์ทุกงานด้วยระบบกรองอากาศมาตรฐานไส้กรองเพิ่มขึ้น 2 ชั้นก็เดี๋ยวฝนจะพามาดูตัวเครื่องยนต์ 430 กันชัดๆเลยนะคะว่าอะไรที่เขาเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะเขานะคะก็ ดึงง่ายนะคะยังเหมือนเดิมยังมีความดึงที่นุ่มนวลเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังสงสัยนะคะว่าวิธีการดูของแท้ของเทียมจะดูแบบไหนดูยังไงนะคะ คลิปนี้ฝนก็จะมาบอกกับลูกค้าด้วยนะคะว่าดูแบบไหนถึงเราจะได้ซื้อไปแล้วเป็นของแท้แน่นอนจากทาง Honda นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ดูที่ serial number serial number ตรงนี้ที่เขาติดมาเครื่องนะคะก็จะต้องตรงกับตัว กล่องของตัว Honda นะคะ สังเกตก็คือตัว ที่แข้งเครื่องนะคะ เวลาลูกค้าสั่งซื้อไปลูกค้าก็ไปดูที่แข้งเครื่อง แข้งเครื่องของเขาก็จะมีรหัสของตัว CC ของตัวเครื่องเครื่องนั้นนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เขา CC ของเขาจะอยู่ที่ 425 cc นะคะ และเขามี สัญลักษณ์โลโก้ Honda นูนๆตรงนี้นะ จะเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่เป็นของแท้แน่นอนนะคะ ที่สำคัญเลยเวลาลูกค้าสั่งซื้อไปลูกค้าก็สังเกตตรงคาบูว่าต้องเป็นยี่ห้อไคฮินเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็แสดงว่าจะไม่ใช่ของ Honda แท้ๆท่อไอเสียของเขานะคะ ก็เพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้นกับตัว GX 430 ธรรมดานะคะ เขาก็จะไม่ได้มีไดสตาร์ทมาให้ แต่ถ้าเป็นตัว GX 430 สตาร์ทกุญแจ เขาก็จะมีไดสตาร์ท จะแตกต่างกันแค่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ในความแตกต่างของตัว GX 430 แล้วก็ GX 390 นะคะ ก็คือตัว Honda GX 430 ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะกับกำลังแรงที่เพิ่มขึ้น แล้วก็งานที่หนักขึ้นนะแต่อย่างตัว Honda GX 390 ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะคะ ซึ่ง Honda GX 390 ก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับลูกค้าเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากับทางร้านได้เลยนะคะรับประกันจาก